สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ กับเช้าวันที่ สามสิบ เป็นวันพุธนะครับ สิ้นเดือนแล้วนะครับ หลายคนเงินออกวันสิ้นเดือนนะ ผมก็คนหนึ่งนะครับ อ่า ตอนนี้เรามาตามข่าว การปะทะกันเกี่ยวกับ อาเซอร์ไบจานนะครับ กับอาร์เมเนียนะครับ ก็มีการยิงต่อสู้กันเป็นวันที่สามแล้วนะครับ รายงานข่าวนะครับวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับ สถานการณ์สู้รบระหว่างกองกำลังอาร์เมเนียและอาเซอร์ไบจานนะครับ จากปัญหาการช่วงชิงดินแดนนากอร์โนคาราบักนะครับ ยังเป็นไปอย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็มีผู้เสียชีวิตแล้วเกือบ หนึ่งร้อย คนนะครับ โดยทั้งสองฝ่ายเนี่ยสู้รบกันมา สาม วันแล้วนะครับ ล่าสุดผู้เสียชีวิตก็คือ เก้าสิบห้า คน ในจำนวนนี้เป็นทหารของอาร์เมเนียนะครับแปดสิบสี่ คน อีก สิบเอ็ด คนเนี่ยเป็นพลเรือนนะครับ ทั้งชาวอาร์เมเนียและอาเซอร์ไบจานนะครับ จนขณะนี้ก็ยังไม่มีท่าทีว่าจะยุติลงนะครับ โดยทั้งสองฝ่ายเนี่ยระดมอาวุธเข้าประจำการอย่างเต็มอัตราศึกนะครับ ท่ามกลางความหวั่นวิตกเรื่องสถานการณ์เนี่ยอาจจะบานปลายนะครับ เป็นความขัดแย้งระหว่างมหาอำนาจในภูมิภาคนี้นะครับ อย่างรัสเซียนะครับที่หนุนหลังอาร์เมเนียและตุรกีที่สนับสนุนอาเซอร์ไบจานนะครับ ขณะที่คณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติหรือ ยู เอ็น เอส ซี นะครับ เรียกประชุมด่วน ก็เพื่อหารือเรื่องนี้นะครับ โดยที่ประชุมจะเน้นไปถึงท่าทีของรัสเซีย และอาจจะแถลงการร่วมเรียกร้องให้ยุติการสู้รบนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้สหประชาชาติออกแถลงการระบุว่า นายอันโตนิโอ กูเตเรสนะครับ เลขาธิการ ยู เอ็น เรียกร้องให้ยุ ยุติการยิงทันทีนะครับ ก็คือให้หยุดยิงทันทีเลยนะครับ รวมทั้งจะพูดคุยกับผู้นำของอาร์เมเนีย และอาเซอร์ไบจานด้วยนะครับ ก็หวังว่า สถานการณ์จะสงบลงโดยเร็วนะครับ สงครามไม่เคยสร้างอะไรนะครับ มีแต่ความสูญเสียนะครับผม นี่ก็ถ้ามีอะไรเดี๋ยวก็สำนักข่าวไทยในสำนักข่าวไทยเดี๋ยวผมจะ อัปเดตให้ฟังตอนเช้าอย่างนี้นะครับ แล้วคราวนี้ต่อไปนะครับหุ้นไทยนะครับ ข่าวถัดไปเป็นหุ้นไทย ติดลบอีก ห้าจุดหกแปด จุดนะครับ ก็มูลค่าซื้อขายไม่ถึง สี่หมื่น นะ มูลค่าซื้อขายเนี่ยอยู่ที่ สามหมื่นแปดพันสองร้ ร้อยห้าจุดเก้าเจ็ด ล้านเท่านั้นนะครับ ก็ปิดที่ระดับ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบเจ็ดจุดสามสี่ จุดนะครับ มันไม่มีปัจจัยใหม่ๆเข้ามานะครับ ตลาดก็นิ่งๆอยู่อย่างนี้นะครับ ถัดไปนะครับเป็นราคาน้ำมันนะครับ เช้าวันนี้ตีห้าที่ผ่านมานะครับ ราคาน้ำมันขึ้นอีก ห้าสิบ สตางค์ต่อลิตรนะครับ ปตท.และบางจากนะครับ ปรับราคาน้ำมันทุกชนิดขึ้น ห้าสิบ สตางค์ต่อลิตร ยกเว้น อี แปดสิบห้า แล้วก็ดีเซลเนี่ยเพิ่มแค่ สามสิบ สตางค์ต่อลิตรนะครับ ก็ทำให้ราคาน้ำมันเนี่ยขยับไปอยู่ตรงที่ราคาขายปลีกเบนซินนะครับ ยี่สิบเก้าจุดหกหก บาทนะครับ แก๊สโซฮอล์ เก้าสิบห้า อยู่ที่ ยี่สิบสองจุดสองห้า บาท อี ยี่สิบ อยู่ที่ ยี่สิบจุดเจ็ดสี่ บาทนะครับ แก๊สโซฮอล์ เก้าสิบเอ็ด อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดเก้าแปด บาท อี แปดสิบห้า นะครับ ก็อยู่ที่ สิบแปดจุดสามสี่ บาท ดีเซล ยี่สิบเอ็ดจุดห้าเก้า บาท บี สิบ อยู่ที่ สิบแปดจุดห้าเก้า บาท และ บี ยี่สิบ สิบแปดจุดสามสี่ บาทนะครับ อ่า ยังมีส่วนดีเซลพรีเมียมนะครับ อยู่ที่ ยี่สิบหกจุดศูนย์สี่ บาทนะครับ นี่ก็เป็นราคาน้ำมันที่ปรับขึ้นเช้านี้นะครับ ข่าวถัดไปนะครับ เรื่องโครงการคนละครึ่งของรัฐบาลนั่นเองนะครับ ก็ศูนย์วิจัยกสิกรไทยคาดว่านะครับ โครงการคนละครึ่งนะครับ จะหนุนค้าปลีกไตรมาสที่สี่ของปีนี้นะครับ หดตัวเนี่ยลดลงเหลือ เจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ รายละเอียดก็คือว่าคาดว่าผลจากมาตรการคนละครึ่งที่มีการจำกัดวงเงินในการใช้แต่ละวันไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท หรือคนละไม่เกิน สามสิบ สามพัน บาทนั้นนะครับ โดยรัฐบาลจะจ่ายให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของยอดใช้จ่าย ซึ่งไม่เกิน สามพัน บาท จำนวน สิบ ล้านคน น่าจะหนุนช่วยการค้าปลีกนะครับ ไตรมาสที่สี่ ลด ลด ลดการหดตัวนะครับ ก็คือหดตัวลดลง เจ็ดจุดสอง จากเดิมที่คาดว่าจะหดตัวถึง แปดจุดเก้า นะครับ ก็สำหรับรายได้ดังดังกล่าวนะครับ จะกระจายไปยังร้านค้าปลีกที่ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการนะครับ มันก็บาบาบานะ ก็น่าจะซื้อขายขึ้นนะครับ แต่ว่า สิบ ล้านคนนะครับ ลงทะเบียนเละเทะกันเลย ก็ไม่รู้ว่าตาสีตาสาจะลงยังไงนะครับ ก็เอานะ เราคิดมาแล้ว โยนเงินมาก็วันละหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ คงใช้ได้แหละมั้งนะครับ ข่าวอื่นๆผมว่าก็ยังไม่น่าสนใจเท่าไหร่ข่าวเดอะค็อปนี้หงแดงคู่ควรเป็นฝ่ายชนะอาร์เซนอล สามหนึ่ง นี้ ไม่อ่านดีกว่านะครับ ดูผลฟุตบอลคาราบาวครับเมื่อคืนดีกว่าครับ คาราบาวครับเมื่อคืนมีคู่น่าสนใจคือสเปอร์เจอเชลซีนะครับสเปอร์เจอกับเชลซีเมื่อคืนนี้ ในเวลาก็เสมอกัน หนึ่งหนึ่ง นะครับในเวลาเสมอกัน หนึ่งหนึ่ง สเปอร์ออกสเปอร์โดนนำก่อนนะครับเชลซีนำนาทีที่สิบเก้านะครับจากติมอร์เวนเนอร์นะครับ แล้วก็ มาตีเสมอเอาตอนท้ายเกมแล้วนะครับนาทีที่แปดสิบสี่นะครับจากอิลิก ลาเมล่านะครับแล้วก็จุดโทษครับจุดโทษสเปอร์ยิงห้าต่อสี่นะครับเชลซีได้สี่ลูกสเปอร์ยิงห้าลูกนะครับดวลกันเป็น ลูกสุดท้ายเลยนะครับแฮร์รี่เคนยิงลูกที่ห้าแต่ทางเชลซีนะครับเมสันเมาส์นะครับยิงลูกที่ห้าพลาดไปนะครับ ก็ทำให้สเปอร์ชนะ เชลซี ด้วยการดวลลูกจุดโทษนะครับ ตอนแรกเหมือนว่าอ่ามูรินโญ่เขาจะเอาไม่เอานะครับเพราะว่าเขาต้องเล่นเกมยุโรปอีกนะวันพฤหัสเนี้ยนะครับ คืนวันพฤหัสเนี้ยเขาต้องเล่นรอบเอ่อเล่นยูฟ่าคัพนะครับเป็นรอบคัดเลือกด้วย ก็นึกว่าแกจะ ไม่เอาแล้วนะครับแต่ก็ยังมา ชนะจุดโทษได้อยู่นะครับ ดูจากรายชื่อที่แกส่งลงเนี่ย ของสเปอร์นะครับ ก็ ตัวจริงก็น้อยนะครับตัวจริงน้อยมาก แฮร์รี่เคนก็เพิ่งมาเปลี่ยนลงนาทีที่เจ็ดสิบนะครับ ลูคัสมูล่าก็มาเปลี่ยนลงนาทีที่เจ็ดสิบหกนะครับ ตัวหลักๆก็ ตัวหลักๆก็พักนะครับเพราะว่าเขาต้องเล่นเกมยุโรปจริงๆแต่ก็ รูปเกมก็คงจะออกมา พอฟัดพอเหวี่ยงหรือเปล่า ผมก็ไม่ได้ตามดูนะครับแต่รู้สึกว่าถ้าดูจากสถิติแล้วเนี่ย ดูจากสถิติแล้วน่าจะสูสีเหมือนกันนะครับเกมน่าจะนิ่งๆอยู่แดนกลาง เชลซีข่มนิดๆนะครับ เชลซีข่มนิดๆแต่อาจจะไม่คมเองนะครับ ก็ ทำให้พลาดไปนะครับ ทำให้พลาดไป นี่ก็เป็นการอัปเดตข่าวตอนเช้าก่อนไปทำงานนะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้ ขอให้สงครามสงบลงโดยเร็ว นะครับ รถ วันนี้ก็ขอให้รถไม่ติดทุกคนไปทำงานปลอดภัยครับ ขอบคุณครับ